ตอนนี้ The Sims 3 ลดราคาจนถึงวันที่ 5 กรกฎาคมพศนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ The Sims อยู่ The Sims 3 นะครับ ภาคหลักอยู่ลด 75% เหลือแค่ 160 บาทนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆสนใจพวก The Sims 3 Plus University Life หรือว่า Plus Pet นะฮะ จะอยู่ราคาประมาณ 350 กับ 375 เท่านั้น หรือจะเป็นตัวอื่นนะครับ นี่ครับ ทุกภาคนะฮะ จะตกอยู่เฉลี่ยประมาณ 3,165 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ นี่ครับคือราคาที่ลดแล้วยกเว้นจะเป็นภาค Showtime เท่านั้นใช่ไหมครับ ที่ไม่ลดนะครับ ก็ The Sims 3ครับ แฟนพันธุ์แท้ห้ามพลาดนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีตังค์ซื้อแล้วก็อยากจะซื้อนะฮะ หุยตอนนี้ GTA ก็ลด 40% เหลือประมาณ 800 900 แล้วกันตีไปเลย 900 เพราะมันจุด 40 สตางค์นะฮะ เราจะไม่ค่อย เราต้องดูเศษทั้งหลังเลยนะฮะ Ark Survival ก็เหลือ 307 บาท 45 สตางค์นะฮะ แต่เพื่อนๆบางคนที่กำลังคิดว่า เฮ้ย จะซื้อยังไง เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ตอนนี้มีเกมหนึ่งนะฮะที่ดังพอๆกันนะฮะ ก็คือเกม Stardew ผมจะเช็คราคาให้นะฮะ ก็ Stardew ตอน อ้าว เขียนผิดนะฮะ ตอนนี้เหลือแค่ 252 บาทนะฮะ ส่วนเพื่อนๆที่คิดว่า เอ๊ะ ใช้บัตรเครดิตนี่ Steam สมัครนี่ไม่ยากหรอก สมัครได้มีบัญชีได้ แต่ถ้าเกิดอยากได้ ขึ้นมาล่ะทำยังไง คือแบบไม่มี มีแต่บัตรทรูสามารถใช้ได้แต่บัตรทรูนะฮะ ให้ทำแบบนี้ฮะ ให้ก๊อปลิงก์ไปฮะ ก๊อปปี้เข้าไปฮะ คัดลอก แล้วผมแนะนำเว็บนี้นะฮะ ซื้อของได้เร็วทันใจมากครับ ผมสั่งไปปุ๊บนี่ได้ปั๊บนะฮะ เว็บอะไรนะ ลืมแป๊บหนึ่งฮะ เซฟไปอยู่ ต้องเว็บนี้ฮะ ฝากซื้อ Steam นะฮะ ก็ steamthai.com นะฮะ เข้าเว็บนี้เลยฮะ เพื่อนๆอยากได้ นี่นะฮะ ก็ให้กดไปที่ซื้อเตรียม Steam นะฮะ ให้กดตรงนี้ ตอนแรกมันจะไม่ขึ้นสินค้านะฮะ ให้วางลิงก์ไว้ตรงนี้ ลบก่อน ลบปีเก่า ตึ๊บ วางแล้วให้กดตกลงนะฮะ มันจะยังไม่ขึ้นเลยนะ อ้าว หมดอายุ เซซัสหมดอายุ เวรกรรม ไหน ตกลงอีกทีดิ เนี่ยฮะ ก็รอมันโหลดก่อน เซ็ตหมดอายุอ่ะ ผมขี้เกียจแล้ว เพื่อนๆไปหาเอาเองกันนะฮะ ก็เว็บนี้เลยครับ Steam ไทย ใช้บัตร True Money ฮะ คิดราคาบวกไปอีก 14% นะฮะ อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆต้องการซื้อเกมในราคา 252 นะฮะ ให้เอา100เอ้ย มันคิดประมาณ 14% ให้เอา 14 หาร 100 คูณด้วยราคาเกม ราคาเกมเมื่อกี้ Stardew 252 นะฮะ แล้วก็บวกตัวเกม 252 นะฮะ มันจะได้ประมาณ 287.28 สตางค์ตีไป 288 บาทนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ บาย